สวัสดีครับผมร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้เอารถ touring มานำเสนออ่าเป็นเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นไงคันนี้จะคุมโทนดำดุเลยนะนะโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยรถ อ่าเนี่ย สวยๆไป พอคือคันนี้จะเป็นของแต่งแบบแน่นๆแล้ว คือซื้อไปพร้อมออกทริปเลยคันนี้จบครบ
เรียกว่าไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มแล้วเขาจัดมาให้เต็ม
ในคันเดียว อ่า เต็มจริงเต็มจริง อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ของแต่งอย่างแรกก็การ์ดแฮนด์นะครับผม
เออนี่ของสำคัญของ touring
สองฝั่งเลย
มีสองฝั่งเลย
โอ้
แล้วก็จะเป็น crash bar นะ
crash bar ครับพร้อมสปอตไลท์สี่ดวงครับเห็นเด่นๆเลย
อ่า อ่า crash bar บนล่างพร้อมสปอตไลท์อีกสี่ดวงอ่าแล้วก็อะไรอีกการหม้อน้ำก็มีนะ แต่ลมก็มี เออมา ไง
แล้วก็ที่จับนะไม่ใช่จับดิที่ใส่ขวดน้ำของมอเตอร์วูฟ
ที่ใส่ขวดน้ำก็มีนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นท่อ Akrapovic
อาคาโปวิก
สวยๆเลยท่อใบนี้เงียบมากนะ
แล้วก็เห็นเด่นชัดเลยก็ปิ๊บสามใบเนาะ
เป็นมิตรกับ อ่าปีสามใบ สีดำสวยๆเลยนะ
ครับผม
บรรจุของได้แน่นแน่นอนอ่า อ่าแล้วก็จะมาดูยางก็ยังเหลือๆเลยนะยางเนี่ยเหลือ
เรียกว่ารับไปก็ขับ ไปเหนือได้เลยอยู่ที่ตังเหลือเติมน้ำมันหรือเปล่า
นะ เออนี่
หยอกหยอกหยอก
แล้วก็จะเป็นโซ่ดำหมุดทองนะครับไอ้
โซสเตอร์ก็เหลือๆนะครับผม
คือคันนี้จะคุมโทนดำหมดเลยนะ นะ
บอกก็ถูกจัดทรงมาให้แล้วสูงนิดนึง
อ่าแล้ว นุ่มนะนี่
นิ่มมาก
เออเนาะนั่งคือหลับเลยนะคนซ้อนนั่งหลับเลยนะ เสริมพนักพิงมาหน่อยหลับเลย อ่านี่แล้วก็จะมี ด้านหน้าจะมีที่จับโทรศัพท์มาให้เรียบร้อยนะ ที่จับโทรศัพท์มาเรียบร้อยอ่ะ เราจะเห็นเลขไมล์ไหม
นี่ของ ไม่เห็นต้องเอาออก
โอเคขออนุญาตจุกรูนะอ่าที่จับของมอเตอร์วูฟนะ
ของมอเตอร์วูฟนะครับ อ่าคันนี้เลขไมล์
อ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่หกหมื่นห้าพันกิโลเท่านั้นนะครับอ่า
ห้าพันนะครับผม
ถือว่าน้อยนะอ่าเดี๋ยวชมสปอตไลท์หน่อยไหมเป็นไง แสบตาไหม
ไฟเหลืองไฟขาว
อ่าสวยเลยนี่อันนี้ปิด ปิดได้สามารถปิดได้นะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา
ฟังเสียงท่อดีกว่า
เปิด ฟังระบบเสียงเครื่องให้ฟังนะ ว่าปีปีอะไรนะปีสิบหกนะครับฟังเสียงเครื่องดู
ปีสิบหก
นี่เป็นไงปีสิบหกเงียบกริบ อ่าเป็นไงเป็นรถที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติและคนรอบข้างนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เงียบนะถึงจะเป็นท่อแต่งก็จริงแต่ว่าเงียบมากนะพี่ตำรวจไม่เล่นเราแน่นอนอ่าก็คันนี้ จะบอกว่ามันเป็นรถที่เป็นทัวริงที่แบบครบจริงๆนะครบมากเลยคันนี้ครบแบบจะพูดยังไงอ่ะมันคือออกไปแล้วมันไปเที่ยวได้เลยอ่ะ
เรียกว่ายังไงเดี๋ยวไปซื้อกล้องมาใส่พอแล้ว
เออใช่คือแบบ หรูหราปาจิงโกะมากมีปี๊บสามใบพร้อม แพ็คเต็นท์อีกหน่อยเหลือโอ้โห
เหลือ
ขับไป
เรียกว่าย้ายบ้านกันได้แล้วอ่ะ
เออคือยกบ้านเลยนะยกบ้านไปเลยเออเป็นไง คันนี้นะแล้วราคาคันนี้เล้าจัดนะครับราคาเงินสดคันนี้นะฟังดีๆนะรอบเดียวพอ ราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่หนึ่งแสน เก้าพันบาทเอาไปเลย เจ้าของร้านบอกว่าจัดโปรเดือนนี้ทั้งเดือนนะเอาไปเลย หนึ่งแสนเก้าพันบาทนะย้ำที่สองแล้วนะโอเค นะสำหรับ สำหรับจัดไฟแนนซ์นะก็จะมีจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศอ่าแล้วก็จะมีฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็จะไปฟรีประกันรถหายหนึ่งปี โคตรแรงอ่าประมาณนี้ประมาณนี้คือมันเป็นรถ touring ที่ผมว่าครบนะสำหรับคลาสเริ่มต้นสำหรับจะเข้าแบบวงการ touring อะนะเป็นคลาสเริ่มต้นที่ดีเลยเออ ขึ้นเหนือลงใต้ไปได้หมดนะครับอ่า ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะหากใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ไลน์ ทุกอย่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยอ่าใครใจร้อนโทรมาเลยเพราะว่าราคาเงินสดคันนี้ผมคาดว่านะ มันน่าจะไปไว <laughs> รีบมาจับมาจองกันนะคันนี้เออนานๆจะมีรถแบบนี้เข้ามาทีนึงเพราะว่าผมมองว่ามันรถมันเต็มเลยนะเออแล้วมันจะแบบยังไงอะ รถที่แบบออกไปแล้วไม่ต้องแต่งอะนะไม่ต้องแต่งอะไรอะ
เรียกว่าพร้อมใช้งานกันเลย
เออพร้อมใช้งานเลยอ่ะครบจบในคันเดียวอะไรอย่างงี้อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ว้านขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีแล้วเข้ามาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวจะมาอัพคลิปเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะผมโอเคถ้า เป็นกำลังใจให้ผมก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ